ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bubble Gum Channel กันด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาสร้างชุดนักบวชจากสตูดิโอกัน ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับของที่เราต้องใช้กันเนาะ ก่อนอื่นเราก็เริ่มจากการตกปลากัน ก็การตกปลานะคะจะได้รับของขวัญอีเวนต์2ชิ้นเนาะ ก็ชิ้นที่1นะคะก็จะเป็น ปลาลูกไม้ออโรรานะ แล้วก็วานดาวออโรราคือจะมี2ชิ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ ขุดแร่เนาะ ก็จะมี2อันเหมือนกันก็คือ ชิ้นส่วนเวทมนต์ออโรราธรรมดา แล้วก็ชิ้นส่วนเวทมนต์ออโรราแบบพิเศษนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการรดน้ำต้นไม้ นี่ ก็จะได้เป็นหยดน้ำออโรราแบบธรรมดาก็หยดน้ำออโรราแบบพิเศษเหมือนผลึกเลย พอได้แล้วเราก็มาสร้างชุดกันเลย ก่อนอื่นนะคะก็เริ่มจากชุดที่1ก่อนเลย ก็ชุดนะคะก็จะมี3ชิ้นก็มีสีน้ำตาล สีแดงแล้วก็สีขาวเนาะ มา เริ่มกันเลย จะได้อะไรนะ ชิง ได้เป็นชุดสีแดง มาต่อไปก็เป็นทรงผม ก็จะมี3แบบเหมือนกัน มีสีดำสี น้ำตาลแล้วก็สีเทานะคะพลังงานไม่พอเดี๋ยวขอเติมก่อนนะคะ ก็จะเติมประมาณ 1,000 บาท ไม่ใช่บาท รอยยิ้มเนาะ มา เสร็จแล้วก็แคฟอิดกันเลย จะได้อะไรนะ ได้ทรงผมอันกลางเหมือนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ก็ได้อันกลาง อันนี้ก็ได้อันกลางมา รอบที่3ก็จะเป็นชุดของผู้ชายเนาะ มา มี3ชุดเหมือนกัน มีสีน้ำตาล สีแดงก็สีครีมเนาะ เสร็จแล้วเราก็สุ่มกันเลย มา จะได้อะไรนะ เอ้ยได้ชุดเป็นอันกลางอีกแล้วทุกคน คือของอันกลางนี่ออกดีมาก มา หมวกคือทรงผมอ่ะ พี่ก็ แคปแล้วแต่มันแบบ พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้อ่ะน้องๆ พี่ขอโทษด้วยนะ มา เรามาดูหมวกแทนก็ได้เนาะ คงไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้ทรงผมผู้ชายแบบหล่อมากอะทุกคน ได้ตรงกลางก็จะมีผมผู้ชายที่ไม่เหมือนเพื่อนเนาะ มา รองเท้าเราไม่เอา เราก็มาที่ตู้เสื้อผ้ากันเลยจ้า แต่งตัวกันเลย ทรงผมนะคะจะเป็นทรงผมผู้ชายเนาะ เดี๋ยวหาตาผู้ชายที่มันเข้าก่อน แป๊บนึง ตานี้ก็ไม่ได้ โอ้ ผู้หญิงมากตานี้ อันนี้เจอแล้วเฮ้ยค่อยคือผู้ชายหน่อย ปากบ้าง นี่ชุด คืออันนี้ก็จะมีทรงผมอันเดียวที่แปลกเพื่อนเนาะก็เป็นทรงผมสีดำแต่ก็ไม่เป็นไรก็หล่อเหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาดูรองเท้าที่มันเข้าก่อน อันนี้ได้แล้วรองเท้า นี่เป็นไงบ้างทุกคนคือแบบหล่อมาก ถ้ามีออร่าด้วยนะแบบสุดยอด มา ต่อมาเรามาทำเป็นผู้หญิงบ้าง นี่ผู้หญิง นี่ น่ารักเหมือนกันเลย นี่ น้องผู้หญิงน้องก็ต้องปากแดงๆหน่อย นี่เป็นไงบ้างทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย